พรหมมิใช่ลิขิตชีวิตสัตว์ สารพัดผลเกิดกำเนิดเห็น ล้วนแต่กรรมนำสร้างทุกอย่างเป็น มิอาจเร้นเหตุสร้างทุกอย่างไป แม้อินทร์พรหมยมยักษ์ที่รักษา ก็เกิดมาจากเหตุเขตนุสัย อริยะพระท่านทุกชั้นไป กรรมก็ได้จัดสรรให้ท่านเป็น สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องตำนานพญากาเผือก ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นนิทานของล้านนานะครับ นิทานเรื่องนี้ก็จะกล่าวถึงตำนานของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นะครับ ซึ่งก็จะมีพระกกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโกนาคมโนสัมมาสัมพุทธเจ้า พระกัสสโปสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์ปัจจุบันก็คือพระโคตโมสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ส่วนองค์สุดท้ายที่จะอุบัติขึ้นในภัทรกัปนี้ ก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรครับ ครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรับฟังกันเลยครับ ในสมัยต้นปฐมกัปนั้น มีพญากาเผือกสองตัวผัวเมีย ทำรังอยู่ที่ต้นมะเดื่อริมฝั่งแม่น้ำคงคา อันเป็นสถานที่ที่มีธรรมชาติอันรื่นรมย์ ในเวลาต่อมาพระโพธิสัตว์ได้ทรงปฏิสนธิเกิดในครรภ์ของแม่พญากาเผือกนั้น พร้อมกันถึงห้าพระองค์ เมื่อครบกำหนดคลอดสิบเดือนแล้ว แม่กาเผือกก็ออกเป็นไข่ ณ ที่รังต้นมะเดื่อจำนวนห้าฟอง สถานที่นั้นในเวลาต่อมาเรียกว่าวัดพระเกิด แม่กาเผือกคอยเฝ้าฟูมฟักรักษาไข่ด้วยความทนุถนอมเป็นอย่างดี ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง พญากาเผือกได้ออกไปหากินถิ่นแดนไกล ได้ไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง อันเป็นสถานที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติ พืชพันธุ์ธัญญาหารมากมาย แม่กาเผือกเพลิดเพลิน หากินอาหารชื่นชมธรรมชาติอันน่ารื่นรมย์นั้นจนมืดค่ำ ประจวบเหมาะพอดีกับฝนฟ้าคะนองพายุใหญ่ได้พัดกระหน่ำทำให้มืดครึ้มทั่วไปหมด พญากาเผือกจึงไม่อาจหาหนทางเพื่อที่จะบินกลับมายังรังของตนได้ สถานที่แห่งนั้น ต่อมาจึงได้ชื่อว่าเวียงกาหลง ดังนั้นแล้วแม่กาเผือกจึงได้พักอยู่ที่เวียงกาหลงนั้นหนึ่งคืน พอเช้ารุ่งอรุณเบิกฟ้าแม่กาเผือกจึงรีบบินกลับมายังสถานที่ที่ตนเองทำรัง คือณที่ต้นมะเดื่อริมฝั่งแม่น้ำคงคา แต่ปรากฏว่ากิ่งมะเดื่อที่ทำรังอยู่นั้น ถูกพายุใหญ่พัดให้หักตกลงไปในน้ำ แม่กาเผือกเมื่อเห็นดังนั้นแล้วก็ตกใจ รีบบินหาไข่ทั้งห้าฟองของตน แม่กาเผือกพยายามหาไข่ของตน จนเกิดความเหนื่อยล้าอ่อนแรง ด้วยความโศกเศร้าเสียใจในความรักลูกอย่างสุดซึ้ง จึงไม่สามารถระงับความอาลัยในทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตใจได้ ด้วยอานิสงส์ที่มีความเมตตา ความรักลูกอันบริสุทธิ์ จึงเป็นบุญเป็นกุศลส่งให้แม่กาเผือก เมื่อตายแล้วได้ไปเกิดในแดนพรหมโลก ชั้นสุทธาวาส มีวิมานทองคำอันบริสุทธิ์สดใส งดงามตระการตายิ่งนัก แม่กาเผือกเมื่อจุติในพรหมโลกแล้ว ได้นามชื่อว่าคติกามหาพรหม ซึ่งอนาคตในภายภาคหน้าจักได้เป็นผู้ถวายอัฐบริขารทั้งแปดแก่ลูกทั้งห้าของตนเมื่อครั้งออกบวช ตัดภาพมาที่ไข่ทั้งห้าฟอง ไข่ทั้งห้าฟองนั้นได้ถูกน้ำพัดไปยังสถานที่ต่างๆดังต่อไปนี้ ไข่ฟองที่หนึ่งมีแม่ไก่เก็บไปเลี้ยงดู ไข่ฟองที่สองมีแม่นาคราชเก็บไปเลี้ยงดู ไข่ฟองที่สามมีแม่เต่าเก็บไปเลี้ยงดู ไข่ฟองที่สี่มีแม่โคเก็บไปเลี้ยงดู ไข่ฟองที่ห้ามีราชสีห์เก็บไปเลี้ยงดู ครั้งเมื่อในกาลต่อมา พระโพธิสัตว์ทั้งห้าก็ประสูติออกมาจากไข่ทั้งห้าฟอง ปรากฏเป็นมนุษย์รูปงามทั้งห้าพระองค์ในเวลาเดียวกัน พอผ่านนานวันเข้า พระโพธิสัตว์ทั้งห้าก็ได้เจริญวัยเติบโตอยู่กับแม่เลี้ยงด้วยความกตัญญู ทำหน้าที่ของตนเพื่อทดแทนบุญคุณแม่เลี้ยงเป็นอย่างดี จนอายุถึงสิบสองปี ด้วยบุญกุศลเก่าหนุนนำส่ง ก็มีจิตคิดที่จะออกบวชเนกขัมมบารมี เป็นฤาษีอยู่ในป่า จึงได้อำลาแม่เลี้ยงของตน ฝ่ายแม่เลี้ยงถึงจะมีความรักอาลัยในลูกเพียงใด แต่ก็ไม่ขัดขวางความประสงค์เจตจำนงที่จะทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ของลูกได้ จึงอนุญาตให้ลูกๆไปบวชเป็นฤาษีเพื่อบำเพ็ญบารมีอยู่ในป่า ด้วยความปิติยินดี และด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของพระโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์ ที่มุ่งมั่นจะบำเพ็ญบารมีพระโพธิญาณ เพื่อเป็นพระพุทธเจ้าโปรดสัตว์โลกให้พ้นจากกองทุกข์ภายในวัฏสงสาร พระโพธิสัตว์ทั้งห้าเมื่อออกบวชเป็นฤาษีแล้ว ได้บำเพ็ญเพียรพระกรรมฐานจนสำเร็จฌานอภิญญาสมาบัติ จนสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ อยู่มาวันหนึ่งฤาษีทั้งห้าได้เหาะไปหาผลไม้เพื่อนำมาเป็นอาหาร และบำเพ็ญเพียรธรรมอยู่ที่ป่าดอยสิงกุตระ ณ ใต้ต้นนิโครธอันร่มเย็นด้วยกิ่งสาขาใหญ่ ด้วยเหตุปัจจัยในกุศลบารมีธรรม ฤาษีทั้งห้าได้มาพบกันณที่แห่งนี้โดยมิได้นัดหมาย มิได้รู้จักกันมาก่อน ฤาษีทั้งห้าจึงได้สอบถามความเป็นมาของกันและกัน จึงได้รู้ว่าแต่ละองค์นั้นมีแต่แม่เลี้ยง แม่ที่แท้จริงของตนยังไม่มีใครรู้จักเป็นที่แน่ชัด ดังนั้นแล้วฤาษีทั้งห้าจึงได้ร่วมกันตั้งสัจจะอธิษฐานขอให้ได้พบแม่บังเกิดเกล้าที่แท้จริง ด้วยอำนาจสัจจะอธิษฐานอันบริสุทธิ์ของฤาษีทั้งห้า จึงดังกึกก้องไปถึงพรหมโลก เป็นเหตุให้ท้าวคติกามหาพรหม ซึ่งเป็นแม่กาเผือกที่ตายแล้วกลับชาติไปเกิดเป็นพรหมนั้น ทราบถึงเหตุการณ์ทั้งหมด จึงจำแลงกายลงมาเป็นแม่กาเผือกที่มีขนสวยงามยิ่งนัก มาปรากฏอยู่หน้าฤาษีทั้งห้า ฝ่ายฤาษีทั้งห้าก็รู้ด้วยญาณทัศนะทันทีว่า แม่กาเผือกที่อยู่ตรงหน้าของเรา นี้เป็นแม่บังเกิดเกล้าของเราจริงๆ จึงสอบถามแม่กาเผือกถึงความเป็นมาตั้งแต่ต้น แม่กาเผือกจึงกล่าวความเป็นมาแต่หนหลัง ครั้งตนเองเป็นแม่กาเผือก ทำรังอยู่ที่ต้นมะเดื่อริมฝั่งแม่น้ำคงคา จนกระทั่งถึงคืนฝนตกหนักพายุใหญ่ ได้พัดเอากิ่งไม้มะเดื่อ ที่ตนเองทำรังไว้ ทำให้ไข่ของลูกๆได้พัดไปยังสถานที่ต่างๆ ในที่สุดด้วยความรักความอาลัยอันบริสุทธิ์ที่มีต่อลูก จึงได้เกิดเป็นพระพรหมบนแดนพรหมโลกชั้นสุทธาวาส มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ ด้วยอานิสงส์ความรักอันเมตตาอันบริสุทธิ์กับลูกทั้งห้า กับทั้งลูกทั้งห้านั้นเป็นผู้มีพระโพธิญาณ มีบุญญาธิการมาก จึงส่งผลให้เกิดเป็นพรหม และได้จำแลงกายมาเป็นแม่กาเผือกให้ลูกๆทั้งห้าได้ทราบถึงความเป็นมาทั้งหมด เมื่อลูกฤาษีทั้งห้าได้ทราบเหตุเช่นนั้นแล้ว ก็รู้สึกสลดใจสังเวชใจยิ่งนัก และสำนึกในบุญคุณอันใหญ่หลวงของแม่กาเผือก จึงน้อมกราบนมัสการคติกามหาพรหมผู้เป็นแม่ที่ให้กำเนิดของตน และได้ขอสัญลักษณ์อนุสรณ์ของแม่กาเผือก ซึ่งเป็นผู้บังเกิดเกล้าเอาไว้บูชา แม่กาเผือกจึงประทานผ้าฝ้ายเป็นด้ายฟั่นตีนกา เมื่อแม่กาเผือกได้ประทานฝ้ายไว้ให้ลูกฤาษีทั้งห้าแล้ว ก็ลาลูกกลับไปยังสถานที่ของตน ต่อมาฤาษีโพธิสัตว์ทั้งห้าต่างก็พากันตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญเพียรบารมี รักษาศีลธรรมภาวนามิได้ขาด เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ชีวิตของฤาษีทั้งห้าก็ได้ดับขันธ์ลง และได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิต อันเป็นที่อยู่ขององค์เทพโพธิสัตว์ทั้งหลาย ได้เสวยทิพยสมบัติอยู่ในนั้น และในกาลต่อมาก็วนเวียนบำเพ็ญบารมีทุกชาติที่กำเนิดในวัฏสงสารนี้ จนบารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ทั้งสามสิบทัศแล้ว ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ไหนจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า คติกามหาพรหมผู้เป็นแม่ในอดีต ก็จะนำเอาอัฐบริขารมาถวายลูกโพธิสัตว์ทั้งห้า ในทุกชาติที่จะเป็นพระพุทธเจ้านั้น กาลเวลาอันยาวนานผ่านไป จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้พระโพธิสัตว์ลูกแม่กาเผือกต้นปฐมกัป ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ตามลำดับดังนี้ หนึ่ง พระกกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอายุสี่หมื่นปี มีเขมาวตีนครของพระเจ้าเขมะเป็นราชธานี สอง พระโกนาคมโนสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอายุสามหมื่นปี มีโสภาวตีนครของพระเจ้าโสภะเป็นราชธานี สาม พระกัสสโปสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอายุหนึ่งหมื่นปี มีพาราณสีนครของพระเจ้ากิงกิเป็นราชธานี สี่ พระโคตโมสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอายุแปดสิบปี มีกบิลพัสนครของพระเจ้าสุทโธทนะเป็นราชธานี ส่วนพระโพธิสัตว์องค์ที่ห้าอันเป็นลูกคนสุดท้ายของแม่กาเผือก คือพระศรีอริยเมตไตร จักเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้ มีอายุแปดหมื่นปี ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั้น สภาพสังคมมนุษย์จะอุดมสมบูรณ์พูนสุขมาก เพราะผู้คนมีศีลธรรมอยู่ด้วยกันได้ด้วยเมตตาธรรม มีศีลห้าอันบริสุทธิ์ทุกคน ทำให้ผู้คนในยุคนี้มีทรัพย์สมบัติมาก มีอายุยืนยาวนาน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีรูปร่างสวยงาม หน้าตาผิวพรรณสดใสเบิกบานด้วยกันทั้งหมด เพราะผู้คนในยุคนั้นได้สร้างบุญบารมีให้ทานรักษาศีล สมบูรณ์ดี และเพราะพระบารมีของพระศรีอริยเมตไตรที่ได้สั่งสมบารมี เพื่อความสันติสุขของโลก ซึ่งมีพระเจ้าสังฆจักรพรรดิทรงปกครองบ้านเมืองโดยชอบธรรม ในเมืองเกตมวดีนคร เมื่อพระศรีอริยเมตไตรได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ผู้คนจึงได้ฟังพระธรรมรสได้ลึกซึ้ง ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องราวของตำนานพญากาเผือก ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นนิทานของล้านนาอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับ ครับสำหรับท่านใดปรารถนาจะเกิดในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรก็อย่าลืมสั่งสมคุณงามความดีหมั่นให้ทานรักษาศีล สวดมนต์ภาวนา เจริญวิปัสสนากรรมฐานกันด้วยนะครับ เพื่อที่บุญกุศลเหล่านี้จะได้เป็นพลวะปัจจัยอุปนิสัยตามส่ง ให้เราเกิดในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร และท้ายที่สุดนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ